สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาทุ่มครึ่งฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ หรือว่าอาเซียนคัพเป็นนัดที่สองในกลุ่ม บี นะครับมาเลเซียครับจะเจอกับสปป.ลาวครับเกมนี้เล่นที่กัวลาลัมเปอร์นะครับเท่ากับว่ามาเลเซียเป็นเจ้าถิ่นมาเลเซียออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการชนะเมียนมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆก็มีไฟซานฮาริมครับฮีโร่จากเกมที่แล้วนะครับแนวรุกยังมีซาฟาวีราซิตเล่นกับสจวตวิลกินเจอกับสปป.ลาวครับออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการแพ้เวียดนามมาเละศูนย์ต่อหกนะครับมีสุขพรวงเชียงคำบุญพระจันทร์บุญคงนะครับแล้วก็บิลลี่เกตแก้วพรหมพรนะครับเป็นตัวหลักๆเจอกันปีที่แล้วมาเลเซียถล่ม สี่ศูนย์ นะครับและจะว่าไปย้อน head to head ใน เอ เอฟ เอฟ สี่ นัดที่ผ่านมามาเลเซียชนะทุกเกมนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้ก่อนเกมมาเลเซียเป็นต่อพอสมควรนะครับเอาง่ายๆต้องยิงถึงสามลูกแต่ผมมองว่าเกมแบบนี้สปป.ลาวมีโอกาสสู้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเกมแรกด้วยความที่แพ้เวียดนามมาเละครับมันก็เลยทำให้ขาดความมั่นใจผมว่าเล่นไปเล่นมามาเลเซียก็ดีกว่าอีกครับแถมเกมนี้เล่นในกรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วยครับผมว่ามาเลเซียจะมีได้ถึงสามประตูแน่และอาจจะมากกว่านั้นคู่นี้เชียร์มาเลเซียนะครับ คู่ต่อมาทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับไปที่ฟุตบอลลีกของสกอตแลนด์กลาสโกว์เซลติกทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเซนต์จอห์นสโตนอันดับห้าเซลติกสี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลิฟวิงสตันมา สองหนึ่ง นะครับเจมส์แมคคาที่ตัวหลักยังเจ็บแต่ว่าตัวที่เหลือนะครับคัลลัมแม็กเกรเกอร์คุมตรงกลางแนวรุกมีโชต้าอีเลลอาบาด้านะครับกองหน้าเป็นเคียวโกะฟูรุฮาชิหัวหอกชาวญี่ปุ่นเจอกับเซนต์จอห์นสโตนยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกชนะรอสเคาน์ตี้มา สองหนึ่ง นะครับมีดาวิดโวสเตอร์ปูนครับมิดฟิลด์แคนาดานะครับแนวรุกมีสเตวี่มีแล้วก็นิโคลัสคลาร์กยืนเป็นหน้าเป้าเกมแรกที่เจอกันเซลติกบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมเซลติกเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเซลติกเล่นในบ้านนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับชนะแปดนัดรวดยิงใส่คู่แข่งยี่สิบสี่ประตูครับนั่นหมายความว่าเฉลี่ยต่อเกมเล่นในบ้านยิงได้สามลูกเจอกับเซนต์จอห์นสโตนที่ไม่แพ้มาหกเกมติดอย่างไรก็ตามครับผมว่าเกมนี้เซลติกเหนือกว่าเยอะนะครับจะชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์กลาสโกว์เซลติกปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มนะครับไปดูเกมของตุรกีครับแทบซอนสปอร์อันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่ทีมจ่าฝูงแทบซอนสปอร์มีอยู่ยี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกเสมออันคารากูคูมา หนึ่งหนึ่ง นะครับสามแนวรุกมาบูเทรเซเกนาซีอูนูวาและอูมุตโบซอกในขณะที่เฟเนบาเช่ ยี่สิบเก้า แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับกีเรซุนสปอร์มา หนึ่งสอง นะครับอิรฟานคาเวซี่เอมเรมบอโจชัวคิงมิชชี่บัตชัวยี่ครับพร้อมลงล่าตาข่ายฤดูกาลที่แล้วเจอกันแทบซอนสปอร์เปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เฟเนบาเช่บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆเฟเนบาเช่ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีมากนะครับแทบซอนสปอร์ดูแล้วมาตรฐานตกลงไปจากปีก่อนแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านครับผมว่ายังไงก็ตามด้วยศักดิ์ศรีนี่เกมนี้ไม่น่าแพ้ครับเชียร์บอลรองครับแทบซอนสปอร์จะมีแต้มไม่เสมอก็ชนะเชียร์แทบซอนสปอร์นะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่มาเลเซียกลาสโกเซลติกและแทบซอนสปอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ